สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ก็มาต่อกันในหลักสูตรนะครับ NextJS นะครับ Step by Step ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเริ่มมาเจาะ detail โครงสร้างของโปรเจกต์ NextJS กันมากขึ้นนะครับ ก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก็ผมจะทำการมาที่ไฟล์ไฟล์หนึ่งครับ ก็คือ package.json นะครับ เป็นไฟล์ที่ใช้ในการระบุว่าเจ้าตัวโปรเจกต์ NextJS เราเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับชุดคำสั่งอะไรบ้าง แล้วก็มีการใช้ library อะไรบ้าง เนื่องจากว่าเราติดตั้งเจ้าตัว NextJS ผ่าน CLI นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว library เนี่ยนะครับมันก็จะทำการ bundle มาให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องมานั่งลงแยก ก็ตัว core library ของตัว Next ครับ ก็คือจะมีตัว Next มี React แล้วก็ React DOM นะครับ React DOM จะเป็นตัวที่ใช้ในการ render นะครับ เจ้าตัว React นั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆใช้ในการ render เพื่อแปลงเป็น HTML นะครับ คราวนี้มันจะมีส่วนของสคริปต์ครับ ก็คือใช้ในการ run นะครับ run เจ้าตัวโปรเจกต์ก็จะมีโหมด dev โหมด build โหมด start นะ build นี่จะเป็นการ build นะครับ build เป็นลักษณะเหมือนกับ P เขาเรียกว่า prepare for production นะ prepare for deploy in production ก็คือ build เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการที่จะไป run บน production ส่วนมากเราจะต้อง build ก่อนที่เราจะทำการซัดด้วยคำสั่ง start ง่ายๆ dev จะเป็นโหมด development จะเป็นการ run next project ในโหมดของ debugging นะหรือ development แต่ถ้าเกิด start เนี่ยจะเป็นการ run ในโหมดของ production เอาละคราวนี้เวลาที่เรา build หรือ run เนี่ยมันจะส่งผลทำให้มีการ generate นะ folder ที่ชื่อว่า .next ขึ้นมาคุณจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์นี้อยู่แล้ว คุณสามารถลบมันทิ้งได้ กรณีเครื่อง Windows เนี่ยควรจะต้องทำการ cancel ก่อน แล้วก็ลบจากข้างนอก เพราะว่าเครื่อง Windows บางทีมันจะล็อก process ทำให้เราไม่สามารถลบเจ้าตัวโฟลเดอร์นี้ได้นะครับผมเครื่อง Mac ลบได้เลยนะครับโทษทีคลิกผิดนะครับ เอาล่ะผมลบแล้ว คราวนี้เมื่อลบเสร็จปุ๊บ ผมอยากจะ run project เดี๋ยวมันจะทำการสร้างให้เราใหม่ คราวนี้การ run เนี่ยเราสามารถ run ได้ทั้ง npm นะครับ แล้วก็ run ครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า dev นะก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน enter เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะทำการเขาเรียกว่า generate แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ .next ขึ้นมาใหม่ ซึ่งในหลักการเนี่ยมันจะ automate นี่มาก่อนนะครับ แล้วคุณต้องรอสักพักหนึ่งจนมัน compile เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะไม่เหมือนการเขียน React นะครับ หรือ Angular หรือพวกสไตล์ CSR ที่เวลาคุณเอาไป deploy เนี่ย คุณจะต้องไปวางอยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน run อยู่บน back end นะครับ คือพูดง่ายๆคือเวลามันยิง request เข้ามาเนี่ย มันจะต้องทำการ handle ตัว Node.js นะครับ ก็คือ Node.js จะทำการรับ request แล้วก็ทำการปั้นเป็น HTML เนี่ยกลับไปให้ client เลยนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยเอาละพอมัน run เสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการเรียกใช้งานมันดูกดลิงก์นี้นะครับ หรือไปที่เบราว์เซอร์ก็ได้ refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามาละโอเคไหมนะครับ มีปัญหาอะไร คราวนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ผม Ctrl C ก่อนนะเพื่อยกเลิกมัน คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบ yarn มั่งพูดง่ายถ้าเกิดเป็น yarn เนี่ยคุณก็ไม่ต้องใส่ run คุณก็ yarn เลย แต่ว่าก็ based on ว่าคุณลง yarn ไว้แล้ว โอเคไหมครับผมขยายฟอนต์ให้นิดหนึ่งจะได้เห็นภาพ คราวนี้ไอ้ next เดี๋ยวอย่างที่บอกมันจะทำการสร้างให้เราใหม่นะครับ คราวนี้ผมจะทำการลบ next ทิ้งอีกครั้งหนึ่งจะเห็นภาพ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนจาก yarn นะครับที่เป็น dev นะครับ ซึ่งก็มันก็จะมีค่าเท่ากับ npm นะครับ run dev นั่นเองนะแต่ว่าผมจะไม่ dev แหละผมจะ build แทนก็คือเป็น yarn build ตัวนี้มันจะทำการสร้างโฟลเดอร์แต่ไม่ build ให้ ก็คือพูดง่ายๆเป็นการเหมือนกับ compile เพื่อเตรียมพร้อมที่ใช้ในการ run เหมือน production นะครับ enter นะครับ กระบวนการนี้มันก็จะเริ่มทำการ build folder next ก็ถูกสร้างมาเหมือนกัน ซึ่งในโฟลเดอร์เหล่านี้ก็จะมีสคริปต์นะครับที่มันจำเป็นต้องใช้ในการ run ที่ฝั่งของ Node.js นะครับ แล้วก็มีการพวก generate พวก static file ต่างๆ เพื่อใช้ในการที่จะ response กลับไปที่ client ก็ย้ำว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่มีการ render ที่ฝั่งเบราว์เซอร์นะครับ เหมือนกับที่เราเขียนเป็น style CSR นะครับคือมันจะทำจนให้มันเรียบร้อยแล้วที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ response กลับไปที่ client ดังนั้นเนี่ยมันจึงจะต้องไปรันที่ฝั่งของ backend เอาล่ะ build เสร็จละ ตรงนี้มันจะมีแจ้งเตือนนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แจ้งเตือนหรอก มันก็จะเป็นการ hint เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการทำเขาเรียกว่าการโหมด compile ใน Next.js เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าทำการ render 2 แบบนะครับ คือแบบที่เป็น SSR หรือ Server Side Rendering กับแบบที่เป็นเขาเรียกว่า static generation คือแบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นวิธีการที่ recommend เขาบอกว่าถ้าทำได้ทำนะครับ ข้อดีมันก็คือถ้าเกิดเป็น SSR เนี่ยมันจะต้องมีการ render ใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ ที่มีการได้รับ request มาจาก client แต่ถ้าเกิดเป็น static เนี่ยมันจะ render เป็นเหมือน static file รอไว้เลย อารมณ์เหมือนคุณได้ไฟล์ HTML อะมาไฟล์หนึ่งเป็น static แล้วก็เก็บไว้ที่ฝั่ง server แล้วก็เวลาที่มีการยิง request มันจะไม่ทำการ render ใหม่ละ มันก็เพียงแค่ response static กลับไปนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำงานไม่หนักมาก อันนี้คือแบบที่เป็นเขาเรียก static นะครับ เมื่อเทียบกับแบบที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เรา build เสร็จแล้ว เราได้ next แล้ว คราวนี้เราจะทำการแบบ run แบบโหมดที่เป็นเขาเรียกว่า production นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง yarn ครับ ก็ถ้าเกิดเป็น npm ก็ npm run นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า start นะครับ ซึ่งเวลาไปใช้งานจริงเนี่ย แล้วก็สามารถก๊อปไอ้โปรเจกต์ของทั้งโปรเจกต์เนี่ยนะครับไปใส่ที่ ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์อารมณ์เหมือนรันพวก Node.js แต่คุณก็ก๊อปทั้งโฟลเดอร์เนี่ยไปรันที่ back end ได้เลย แล้วก็ใช้คำสั่งเนี่ยในการ start นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงในเชิง production เนี่ยเขาก็ไม่แบบพิมพ์ตรงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้พวก PM2 เป็น process ในการรันอีกทีหนึ่งเพื่อจะเหมือนกับป้องกันว่าถ้าเกิดมันมีการ รันแล้วเกิด error ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีระบบในการเขาเรียกว่า restart นะครับหรือ rerun มันใหม่ restore มันใหม่นะครับ เพราะถ้าเกิดเรารันอย่างนี้อยู่ดีมันมีความผิดพลาดโปรเจกต์เจ๊งกระบงขึ้นมา มันจะค้างนะครับ เราจะต้องใช้พวกเครื่องมืออย่างเช่น PM2 นะครับ พวกฝั่ง Node.js ในการให้มัน rerun ให้เรา เอาล่ะ อันนี้ผมรันแบบโหมด production แล้วนะครับ มันก็ให้ผลเหมือนเดิมนี่แหละ ก็คือมันก็ขึ้นเป็นหน้าเว็บ แต่ว่าความเร็วอะไรที่ได้เนี่ย มันก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเทียบกับโหมดที่เป็น แบบ Dev นะครับ เอาล่ะ อันนี้คือสคริปต์คร่าวๆก่อนนะครับ เกี่ยวกับ สคริปต์ในการรันนะครับ dev build start นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะเริ่มมาเจาะลึก structure อื่นเพิ่มมากขึ้น สคริปต์เนี่ยในคลิปนี้คงจะไปโฟกัสในส่วนของแค่โฟลเดอร์ .next นะครับ แล้วก็ไฟล์ package.json นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ